วันนี้พี่จะมาตีความภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหนังที่พี่ชอบมากที่สุดของยอร์กอส แลนติมอสนะครับนั่นก็คือ The Killing of Sacred Deer นะครับตอนนี้สามารถดูได้ทาง Netflix นะครับพี่เคยเห็นมีคนเขาพูดถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับตำนานกรีกเกี่ยวกับเรื่องราวของกรีกหรืออะไรพวกนี้พอสมควรนะฮะเป็นเทพเจ้ากรีกหรืออะไรพวกนั้นนะพี่ไม่ได้ไปสนใจเรื่องพวกนั้นนะฮะพี่จะมาพูดเรื่องธีมพูดเรื่อง character theme ของภาพยนตร์เรื่องนี้พี่คิดว่ามันเป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องของ ความรับผิดชอบ ก่อนที่เราจะเข้าลึกไปถึงธีมนี้นะครับ พี่อยากให้น้องเข้าใจตัวละครแต่ละตัวก่อนแล้วกันนะครับตัวเอกของเราชื่อว่าสตีเว่นนะฮะเขาเป็นหมอศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดหัวใจนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเขาเปรียบเสมือนเป็นพระเจ้าเลยก็ได้นะฮะ ในเรื่องนี้คือชีวิตการตายการอยู่อะไรของผู้คนเนี่ย มันอยู่ด้วยน้ำมือเขาอย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะซึ่งเปิดซีนแรกเราก็จะเห็นเลยนะฮะว่าเป็นซีนที่หัวใจเป็นๆเลยที่แบบกำลังเต้นตุกๆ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 อะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะเป็นซีนที่หมอเนี่ยเอาถุงมือที่เปื้อนเลือดเนี่ยทิ้งใส่ถังขยะไปนะฮะมันเป็นนัยยะตั้งแต่ต้นเรื่องเลยมันบอกไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่านี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะมันเป็นเรื่องราวของ คนคนหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้าพูดอย่างนี้เลยก็ได้ชีวิตของผู้คนเนี่ยอยู่ในกำมือเขาเขาจะทำอะไรก็ได้นะฮะแล้ววิถีชีวิตของเขาก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกันอย่างเช่นเมียของสตีเวนที่แสดงโดยนิโคลคิดแมนเนี่ยเวลาที่เขาจะมีเซ็กมีอะไรกันเนี่ยเมียของเขาเนี่ยจะต้องมานอนเหมือนเป็นคนตายอยู่ริมเตียงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศนะที่แบบว่ากูชอบแบบนี้มึงก็ต้องทำให้กูน้องจะเห็นเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวสตีเวนเนี่ยเป็นผู้กุมชะตาของทุกคนนะไม่ใช่แค่คนไข้อย่างเดียวคือคนในครอบครัวด้วยไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรียนของลูกๆหรืออะไรพวกนี้คือเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับประมาณว่าชี้ชะตาทุกอย่างเขาพูดอะไรคือมึงก็ต้องฟังนะแล้วมันจะมีซีนที่แบบว่าเขาขึ้นไปรับรางวัลประกาศบนเวทีหรืออะไรเงี้ยแบบทุกคนจะสรรเสริญให้หมอคนนี้เนี่ยคือแบบว่าเป็นเก่งที่สุด เจ๋งที่สุดเขาคือหมอศัลยแพทย์ทุกคนเชิดหน้าชูตาทุกคนพร้อมที่จะแทบเท้าเขา เขาคือพระเจ้าทุกคำพูดของเขานี่มันคือ fact มันไม่ใช่ opinion นะฮะมันไม่ใช่ความคิดเห็นแต่มันคือความจริง ทุกคำพูดของผู้ชายคนนี้มันคือความจริงและมึงต้องฟังความจริงตัวละครตัวนี้เขาจะเล่าประมาณนี้นะครับแล้วมันก็มี คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขานั่นคือมาตินนะฮะมาตินเป็นลูกของคนไข้คนหนึ่ง ที่หมอคนนี้ ทำให้เขาตาย ตอนแรกๆเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะมาร์ตินเข้ามาในชีวิตของสตีเฟนแล้วสตีเฟนเนี่ยก็เหมือนกับพยายามจะปรนเปรอด้วยการแบบซื้อนาฬิกาแพงๆให้ทำนู่นทำนี่ให้แบบว่าไปนั่งกินข้าวที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยพยายามทำดีด้วยซึ่งเราไม่รู้เราคิดว่าเหี้ยหนังเกย์หรืออะไรหรือเปล่าน้องจะรู้สึกได้เลยว่าตัวมาร์ตินเนี่ยมีอะไรบางอย่าง ที่เขาคิดอยู่ในใจนะฮะทุกครั้งที่มีซีนของมาร์ตินเนี่ยจะมีเพลงประกอบที่เป็นคล้ายๆเพลงของ หนังผีนิดนึงใช่ไหมฮะบ่งบอกได้ถึงนัยยะแฝงอะไรบางอย่างซึ่งเราก็จะมารู้ประมาณว่ามาร์ตินเนี่ยไม่เชื่อว่าพ่อของเขาเนี่ยหัวใจวายตายไปเฉยๆอ่ะมันจะมีคำพูดประมาณว่าพ่อผมเนี่ยวิ่งทุกวันว่ายน้ำทุกวันแข็งแรงมากๆแข็งแรงกว่าผมทำไมถึงตายอะไรเงี้ยเราก็จะมารู้ความจริงประมาณว่าตอนที่สตีเวนผ่าตัดพ่อของมาร์ตินเนี่ยเขาเมา กินเหล้าเมานะแล้วก็พลาดตายแต่ไม่เคยยอมรับประเด็นของตัวละครตัวนี้คือไม่เคยยอมรับ เหี้ยอะไรนั้นคือมึงไม่มีความรับผิดชอบ นะมึงไม่เคยยอมรับเหี้ยอะไรทั้งนั้นโทษคนอื่นด้วยซ้ำไปโทษหมออีกคนนึงว่ามันเนี่ยแหละไปทำให้เขาตายอะไรเงี้ยแต่ว่าการตายของเคสแบบนี้เนี่ยไม่เคยเป็นความผิดหมอ มันจะมีซีนที่ตัวเมียเนี่ยมาถามความจริงว่าจริงๆแล้วทำไมมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นตัวสตีเวนก็ยังยืนการคำเดิมว่ามันไม่ใช่ความผิดกู ซึ่งมาร์ตินเนี่ยรู้มาตลอดพี่ชอบการที่มาร์ตินเหมือนพยายามจะเล่นกับไอตัวละครตัวนี้ขนจักแร้เยอะมากเลยไหนลองเปิดจักแร้ดูหน่อยดิ น้องลองนึกสภาพว่าน้องขอหมอคนนึงอะ แล้วเขายอมทำให้มึงอะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันรู้อยู่แก่ใจอะแต่มันไม่เคยพูดออกมามันรู้อยู่แก่ใจว่ามันทำอะไรอะพี่ว่ามันน่าสมเพชมาก มันน่าสมเพชมากที่แบบมันชีวิตมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วมันก็เลยต้องแบบเนี้ยบอกให้มาที่บ้านก็ต้องมาบอกให้ดูหนังกับแม่กูก็ต้องดูอะไรเงี้ยนึกออกว่ามันก็ต้องยอมมันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้มันก็รู้อยู่แก่ใจว่าความผิดมันคืออะไรแต่มันไม่เคยมีความรับผิดชอบ ประเด็นมันคืออย่างนี้เลยมันไม่เคยจะรับผิดชอบมันคิดว่าไอการซื้อนาฬิกาดีๆให้การอะไรเงี้ยนั่นคือความรับผิดชอบแล้วมาร์ตินมันก็เลยใช้วิธีที่จะทำให้ครอบครัวของไอหมอคนนี้เนี่ยค่อยๆตายอย่างช้าๆนั่นก็คือเป็นอัมพาตทั้งตัวบ้าง มีกินข้าวไม่ได้บ้างแล้วก็เดี๋ยวเลือดไหลออกจากตาบ้างแล้วเดี๋ยวมันจะตายไปเองอะไรเงี้ยทั้งครอบครัวต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เพราะว่าไอ้หมอคนนี้นะแล้วมันก็ไม่เคยยอมรับเหี้ยอะไรเลย ประเด็นมันคืออย่างนี้มันไม่เคยยอมรับอะไรเลยเพราะมันคือพระเจ้ากูคือพระเจ้ากูไม่ผิดอ่ะ กูไม่ผิดมันเป็นคนแบบนี้นะคือมันเป็นหนัง surreal นะน้องนะเวลากล้องติดตามจะสังเกตได้ว่ากล้องจะสูงกว่าปกตินิดนึงมันเหมือนกับคนดูอยู่ในมุมเหมือนกับผีที่แบบล่องลอยมองดูจากที่สูงซีนก็จะกว้างๆแปลกๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะ surreal นิดนึงเนี่ยไหมฮะมันไม่ได้ real อะไรขนาดนั้นแต่พี่ชอบมากหนังเรื่องนี้นะจริงๆไอ้ตัว นิโคลคิดแมนในเรื่องที่เป็นเมียเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับมาร์ตินคือไม่เคยอะไรกับมาร์ตินด้วยซ้ำไปคือปล่อยมาร์ตินไปหรืออะไรเงี้ยเพราะรู้ว่าผัวกูผิดอ่ะมันจะมีบทพูดคำหนึ่งของมาร์ตินที่มาร์ตินพูดประมาณว่ากูแค่อยากจะแสดงให้มึงเห็นนึกออกไหมคือมันเป็นการแค่แสดงให้มึงเห็นว่ามึงไม่ใช่พระเจ้านะมึงไม่ใช่คนที่จะถือชะตาของคนอื่นกุมชะตาของคนอื่นได้ กูนี่แหละทำให้มึงรู้ได้รู้ซึ้งได้ ว่ามึงจะต้องแลกอะไรบางอย่างแล้วมันก็จะมี sequence ช่วงท้ายๆที่ประมาณว่าตาต่อตาฟันต่อฟันมาร์ตินเหมือนให้ทางเลือกนะให้ทางเลือกว่ามึงจะทำยังไงก็ได้มันต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างประเด็นคืออะไรรู้ไหม ไอ้สตีเว่นเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะต้องเอาตัวเองแลก มันไม่เคยคิดว่าจะต้องเอาตัวเองเนี่ยแลกมึงอะผิดประเด็นคือมึงอะคนผิด แต่มึงจะให้ครอบครัวมึงชดใช้แทนด้วยการไปเลือก ว่าจะยิงใครตอนสุดท้ายเห็นไหม ไปเลือกตอนสุดท้ายว่าจะต้องยิงใครยิงเมียดียิงลูกชายดียิงลูกสาวดี แต่มึงอะผิดไอ้เหี้ยแต่มึงไม่เคยคิดว่าจะต้องโทษคนอื่นเพราะมึงเป็นพระเจ้าไงประเด็นอย่างนี้เลยมันไม่มีความรับผิดชอบอะมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่พี่ชอบมากและน่าสมเพชชิบหายไอ้สตีเว่นเนี่ยไปที่โรงเรียนที่สอนลูกสาวกับลูกชายนะครับแล้วไปถามกับผอ.โรงเรียนว่าเกรดของใครดีกว่ากันแล้วบอกให้ผอ.เลือกว่าถ้าต้องเลือกคนหนึ่งเนี่ยจะเลือกใคร ตอนสุดท้ายตอนซีนที่มันต้องเลือกใคร น้องสังเกตดูนะ motion ในการขยับของมันเนี่ยมันมาหยุดที่ลูกชายแล้วมันก็ยิงลูกชายมันตาย พี่ว่ามันเลือกเองมันไม่ได้สุ่ม มันไม่ได้สุ่ม มันเลือกของมันเองมันไม่ได้สุ่มว่าจะเลือกอะไรมันก็จะมีซีนตอกย้ำเข้าไปอีกอย่างเช่นตัวพี่สาวเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของการแบบว่าหลงรักมาร์ตินแบบแทบเท้าอย่างนั้นเลยก็ได้แบบชอบมาร์ตินมากอะไรเงี้ยแบบว่าเขาจะทำอะไรก็ได้แล้วมันก็จะมีซีนที่แบบว่าสารภาพรักกับแม่หนูรักพ่อมากนะคะหนูรักแม่มากนะคะหนูจะทำอย่างนู้นหนูจะทำอย่างนี้ดีแล้วมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับพูดกับน้องชายว่าถ้ามึงตายเนี่ยเดี๋ยวกูขอหูฟังมึงนะมันเป็นครอบครัวแบบนี้พี่ว่ามัน fuck up มากแต่พี่ชอบมากแล้วมันจะเป็นซีนสุดท้ายที่ตัวเด็กผู้ชายเนี่ยหายไปก็เหลือกันแค่3คน นี้นะในครอบครัวก็เป็นการบอกว่าไอ้ตัวมนต์สะกดหรือพลังอะไรสักอย่างนี่ได้หายไปแล้วเนื่องจากการที่มีคนเนี่ยเจ็บแทนไปแล้วซึ่งตามหลักแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเอาจริงแล้วนะพี่คิดว่าถ้าเกิดไอ้ตัวหมอเนี่ยพูดออกมาแบบยอมรับว่าตัวเองพลาดมีความรับผิดชอบอะเผลอๆมาร์ตินอาจจะไม่อย่างนี้ก็ได้นะอาจจะไม่ทำอย่างนี้ก็ได้พี่ชอบหนังเรื่องนี้มากนี่คือหนังที่เล่าเรื่องตัวละครที่น่าสนใจมากนะตัวละครในเรื่องน่าสนใจพร้อมกับซีนหลายๆซีนที่มีความแปลกพิสดารนะไม่ว่าจะเป็น sex scene ที่ทำอะไรแปลกๆไม่ว่าจะเป็นตอนท้ายๆที่แม่งคลานกันไปคลานกันมาอะไรอย่างนี้นะพี่อาจจะพูดไม่หมดนะแต่ว่านี่คือธีมหลักๆของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกันที่พี่ชอบมากนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันคิดเห็นยังไงกับ การตีความแบบนี้บ้างนะพี่ต้องการ feedback มากนะเอาจริงๆแล้วต้องการ feedback มากว่าทุกคนรู้สึกไงแล้วจริงๆมันก็จะช่วยด้วยนะเวลาน้องคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อัลกอริทึมมันมีคนเห็นมากขึ้นนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเขาบอกกันมานะว่าการที่มีคอมเมนต์ เยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องอัลกอริทึมให้ช่องนี้มันค้นพบเห็นกันมากขึ้นมีการแนะนำบนหน้าจออะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้ต้องขอบคุณมากแล้วกันนะทุกคนที่สนับสนุนนะครับแล้วก็รายชื่อข้างบนนี้ ที่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็ทุกคนด้วยที่สมัครเข้ามาเป็นพวกปูชิปนะครับ ยินดีมากนะครับ แล้วก็อยากจะให้ ตีความเรื่องไหนอีกอยากจะคุยเรื่องไหนอีก spoil เรื่องไหนอีกเข้ามาคุยกันนะทุกคนนะวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะพี่อาจจะตกหล่นอะไรไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะฮะ คุยกันข้างล่างแล้วกันบางทีพี่ก็อาจจะลืมพูดไปมีคำถามอะไรก็ถามข้างล่างเดี๋ยวพี่จะลงไปตอบให้นะไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ